สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Watchpixel นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันใน map AnimeFantasy นั่นเองนะครับ map ของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งใกล้เปิดแล้วนะ ก็หลังจากที่ผมลงคลิป spoil map ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมาให้ทุกคนดูอีกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะให้ดู spoil นะครับผมก่อน map จะเปิดนั่นเอง ซึ่ง map จะเปิดประมาณปลายเดือนนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็คือล็อบบี้นะครับ ก็คือจะมี story เนาะ มี raid มี evolution นะครับ แล้วก็มี summon นั่นเองนะครับผม โอเค แล้วก็ UI นะครับ จะมี unit นะครับ item นะครับผม Store Summon Quest Profile Teleport แล้วก็ Trade นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู trade สักหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ relic ก็คือเหมือนเป็นอุปกรณ์นะครับที่ใส่กับ unit แล้วทำให้ unit เรานะครับเก่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มอัตราคีหรือว่า damage นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็น trait นะครับผมก็คือสิ่งที่จะเพิ่มความสามารถของ unit เรานะครับผม ก็ กดคุยได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมเลือกเป็นตัวโกคูแล้วกันนะครับ ซึ่งโอกาสออก trait ของ map เรานะครับ จะมีประมาณนี้เลยครับ อันนี้ก็คือ trait ทั้งหมดของ map เรานะครับ นี่ประมาณนี้ ซึ่งความสามารถของ trait แต่ละอันจะเป็นยังไง ผมก็จะบอกอีกทีใน Discord Map นะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ตรงนี้นะครับเราสามารถมาใส่โค้ดกับลูฟี่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนั้นนะครับจะเป็นตู้ mythic นะครับผมเป็นตู้ที่เพิ่ม rate ออกของ mythic นั่นเองนะครับผมทุกคน อันนี้ก็เราสามารถมาใส่โค้ดได้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดไปใน Discord นะครับ แล้วก็จะมีบางโค้ดนะครับที่ผมแจกแค่ในช่องผมอย่างเดียวนะครับ ก็อย่าลืมมาดูคลิปตอนเกมเปิดกันด้วยนะครับทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู spoil ใน Discord กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันใน Discord นะครับผม map ผมแล้วนั่นเองนะครับ map AnimeFantasy ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ Discord ครับไว้ตรงด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็เข้ามากันได้นะครับ ก็ map จะเปิดแล้วเนาะสามารถเข้ามาดู Sneak Peek ได้นะครับ ก็จะมี game link นะครับ สามารถเข้าไปกด Favorite รอกันได้นะครับ ตอนนี้มีคนประมาณ 700 คนนะครับ อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ โอเค เราจะพาไปดู Sneak Peek กันนะครับ ว่าเรามีลงอะไรไปบ้างนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ครับเราแจกยศ tester อยู่นะครับผมนี่เลยนะครับผมกดก็ตามนี้นะครับ ชวนเพื่อน 5 คนเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งกิจกรรมใกล้หมดแล้วนะครับ ก็รีบๆเข้ามาทำกิจกรรมกันได้นะครับ ต่อไปเป็น Sneak Peek นะครับผมทุกคนโอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นตรงตู้กาชานะครับ เราจะเห็นว่ามันมีลูซี่นะครับผม นั่งอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตู้กาชาอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวที่ขาย relic เมื่อกี้นะครับผมที่ผมพาเดินไปดู อันนี้นะครับจะเป็นพวกด่านนะครับที่เราต้องลงไปเล่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านของนารูโตะเนาะ ด่านของวันพีซ ด่าน Attack on Titan และตรงนี้นะครับเป็น raid ของ Solo Leveling นั่นเองนะครับ ซึ่งอัปเดตแรกนะครับ เราจะมีตัว Limited 1 ตัวนะครับ นั่นก็คือตัวของซองจินอูนั่นเองนะครับผม เป็นตัวหาจาก Portal นะครับ ซึ่งก็จะเป็นด่านนี้นะครับผม ที่จะให้ทุกคนลงไปเล่นหาตัว Secret กัน แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นพวก skill ตัวละครนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ แล้วทุกคนก็สามารถเข้าไปดูกันเองใน Discord นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด 2 ตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะ นี่ก็จะเป็น skill โบลี่นะครับ ซึ่งตัวของหนวดดำนะครับ จะตีติด slow ด้วยนั่นเองนะครับ แบบนี้เลย มันที่โดนหนวดดำโจมตีนะครับ ก็จะติด slow นะครับ อย่างนี้นะครับผม ตามนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามี spoil skill ของซองจินอูด้วยนะครับ ซึ่งผมจะกดแค่ให้ดูของอันนี้อันเดียวนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ซองจินอูเป็นการพุ่งไปฟันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากมาดูพวก sneak peek อันอื่นนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาในลิงก์ Discord ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม เกมจะเปิดแล้วนะครับ ยังไงก็เข้า Discord กันมาเยอะๆนะครับผม และรอเล่นไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปตอนผมรีวิวตอนแมปเปิดเลยนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค ก็ฝากเข้าลิงก์ Discord Map อยู่ใต้คลิปกันด้วยนะครับผม เจอกันครับทุกคน